ลอยกระทงต้องมีคู่
กินของหรูต้องมีตังค์
ครูเอ็กซ์ YZ ครับ
ครูเอกโอเคครับ
วันนี้นะครับ เรา หิวแล้วครูเอก
ใช่ไหมวันนี้ผมจะพาไปกินของหรูแต่ราคาถูก
ของหรูแต่ราคาถูก
ร้านเด็ดอีกหนึ่งร้านของชะอำพี่
มี ร้านอร่อยอีกหนึ่งร้านของชะอำ
อร่อยอร่อย
อยู่แถวไหนอยู่แถวไหน
อยู่สี่แยกชะอำทางไปเทศบาลเมืองชะอำพี่ประมาณ100 เมตร
เลี้ยว
เลี้ยวเข้าเทศบาลเมืองชะอำ
เข้าไปมา100 เมตร
ครับผม
อ๋อไอ้ตรงที่ขายของเยอะๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ร้านอะไรแล้วนะ
ครัวลุงเบื๊อก
อ๋อครัวลุงเบื๊อกที่สมัยก่อนขายบัวลอย
ขายบัวลอยผัดไทยอ่ะ
เฮ้ย ร้านนี้อร่อยมากเคยกินเคย
ใช่ไหม ไปเดี๋ยวไปกินกัน
โอเค
ครับผม
ไป เอาละครับขณะนี้เรามาถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับครัวลุงเบื๊อกบอกแล้วไม่ไกลจากสี่แยกชะอำพี่
นี่ฮะคนนั่งแน่นร้านคนนั่งรอคิวอีกเป็นเพียบ นะเดี๋ยวเราไปเข้าไปในร้านดีกว่า
เดี๋ยวไปชิมของอร่อยๆครับ
นะครับ เดินตามมานะ นะครับ จ้า พ่อสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ฝากท้องไว้นะพ่อนะครับผมนั่งคอยก่อนนะพ่อนะ คนเยอะคนเยอะคนเยอะโอเคครับ ขณะนี้นะครับเรามานั่งกันอยู่ในร้านแล้ว
ครับผม
นะฮะ เป็นร้านเล็กๆนะฮะที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนะฮะมีประมาณอยู่ 7-8 โต๊ะ
แต่มีเสียงบอกเล่ามาว่ารสชาตินี่ไม่ธรรมดาจริงๆใช่ใช่
ใครๆก็ต้องรู้จักร้านนี้ฮะ ร้านลุงเบื๊อก
ครับเพราะว่าผมเกิดที่ชะอำนี่เกิดมาก็รู้จักเลยพี่
นะฮะ ร้านนี้ รสชาติเขาบอกว่ารสชาตินี่คือถูกปาก
ถูกปากกลมกล่อม
นะคนชะอำ รู้จักกันดีแน่นอน
ครับผม
ตอนนี้นะครับเราก็รออาหารอยู่นะฮะตอนนี้อีกแป๊บเดียวอาหารมาเดี๋ยวเราจะโชว์อาหารให้ดู
ครับ ซึ่งร้านจะเปิดบริการตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกา
เป็นต้นไปยันเขาบอกว่าข้าวขายวันละ
ครับผม
3-4 หม้อ
3-4 หม้อ
นั่นคือรับประกันความอร่อยแล้วฮะ
นะครับ
นะหรือใครอยากสั่งอะไรนะ
ก็เมื่อกี้เดินผ่านพระเกตมาก็โอ้โหหม้อวัดอะพี่ หม้อหุงข้าววัดอะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเรารออาหารแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราจะรู้ว่ารสชาติอร่อยขนาดไหน
ครับผม ครับ
อาหารมาแล้วครับดูครับอาหารเป็นไง
รอแค่อึดใจเดียว
อึดใจเดียวมาแล้ว
เป็นอาหารบ้านๆที่
บ้านๆที่อร่อยมากครับ
ถือว่าเป็นชุดอาหารบ้านนะพี่
ใช่ใครไปสั่งกันเนี่ยข้าว
ใช่ไหม แกงป่าหมู
และแกงป่าหมูนะไข่เจียวแล้วก็ผัดกะหล่ำปีแต่ที่เด็ดของเขาที่ร้านนี้ก็คือ
ผัดกะหล่ำปี
ผัดไทย
ผัดไทยนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ก่อนที่จะมาเป็นร้านอาหารตามสั่งก็ขายผัดไทยมาก่อน
เขา น้ำลายไหล
ไม่ไหล
หิว
ใช่ไหม
ลองก่อนดีกว่าไหม
ครับ
เอาอะไรก่อนดี คุณเอกลองผัดไทยก่อนดีกว่าคุกผัดไทยผัดไทยคุก
คลุกใช่ไหม
แต่ผมบีบมะนาวให้
กลิ่นโชย น่ารับประทานเหลือเกิน
มา
ผัดไทยถ้าพูดตามภาษาบ้านเราต้องผัดแฉะๆไปนะพี่
ใช่ใช่
ใช่ไหม ถ้าผัดแห้งๆแล้วมัน
นี่ดูนะ
ไม่ได้รสชาติเป็นไง
ควันขุยขุงขุยขุยแล้ว
โอ้โห แล้วเส้นนี่ไม่ใช่เส้นที่ว่าเป็นแป้งมันเว้ยใช่ไหม ดูไปชิมก่อน
ดู
นะครับ
ลวกปากไหม เป็นไงบอกเขาไปบอกเขาไปเดี๋ยวผมด้วย
รสชาติที่นำคือว่า ได้กลิ่นของเขาเรียกอะไรนะต้มมะขามเปียกเนี่ย เนี่ยแน่นอนเลยขึ้นจมูกเลยต้มมะขามเปียกเนี่ย
เดี๋ยวผมมั่ง
บางที่ไม่มี
ไม่มีเขาบอกว่าจะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ซอสปรุงผัดไทยแหละ
บางที่ไม่มี ใช่
นี่ เอาละ
เครื่องครบเลยไม่ว่าจะเป็นเต้าหู้ถั่วกุ้งแห้ง เป็นยังไง
รสชาติมัน เข้มข้นอ่ะมันเข้มข้นอ่ะ
ได้กลิ่นของส้มมะขามเปียกไหม
ใช่
นะครับ นี่คือ
แล้วเมนูต่อไปแนะนำครับ
ครับ
แกงป่า
แกงป่าหมู
น้ำพริกแกงที่นี่เขาบอกว่าแซ่บมาก
บางที่ไหมน้ำพริกแกงจะขุ่นๆใช่ไหม นะครับ
ดูจากพริกก็น่าจะเผ็ด พริกเผ็ดมาก แซ่บมาก เป็นไง ต้องเอาพริกแอม
ถึงเครื่อง
ต้องเอาพริกแอมเลย
เป็นสูตรใช่ไหมเป็นสูตรใช่ไหม
ต้องเอาไข่ที่เจียวแกล้มเลยอ่ะ
เราจะสังเกตได้ว่าบางร้านนะครับไข่เจียวนี่ จะผสมแป้งใช่ไหม แต่นี่ เน้นไข่ครับเน้นไข่
ไข่
ไข่ล้วนๆนะครับ แล้วการทอดนี่ไม่มีการอมน้ำมันครับ พี่หมดแล้ว
ยังเหลืออีกอ่ะ
<laughs> ผ่านไปไม่ถึง3 นาทีเป็นไง
ทำไม
เป็นยังไงหลักฐาน
อร่อยจริง
แล้วแอบไปท้าปะลิปมันที่ไหนไหมเนี่ย
ไม่อ่ะ เป็นไงสรุปอ่ะ
โอ้โห
จากภาพก็ต้องอะไรแล้ว
ครับผม
เราไม่ได้หิว
ไม่ได้หิวไม่ได้หิว
เราไม่ได้ตะกะ
ครับ ทุกอย่างหมดไปในพริบตา
ของ อร่อยจริงๆฮะ
ครับ
แกงเนี่ยเหลือแค่นี้คือเราตัดหมูกันหมดแล้ว
เพราะว่าหมอห้ามกินผักผมอ่ะ
<laughs> ทำไมล่ะ
หมอห้าม
บอกว่าแกงนี่ เราเห็นสีต้มๆเงี้ยกะว่าไม่ค่อยเผ็ด
ครับ
เฮ้ยมันเจ็บ
แล้ว
แสบเลยอะ
กลิ่นของน้ำพริกแกงเนี่ย
ใช่ใส่เครื่องเทศ
มันขึ้นจมูกเว้ยขึ้นจมูกอะ
เออใช่ใช่ใช่สรุปแล้วร้านนี้อยากให้ทุกคนมา
ครับแล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งเขาเป็น signature
อะไรฮะ
ผัดกะเพราเนื้อ
เออใช่กะเพราเนื้อ
แต่เรามาไม่ทัน
ใช่
หมดไปตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วโอ้โห
ตั้ง ใช่ หมดตั้งแต่ก่อน6 โมงเย็นอีก
เสียดายเสียดายเสียดายเดี๋ยววันหลังต้องมาอีก
นะฮะ อะไรก็ฝากไว้ด้วยกันร้านนี้
ครับผมก็เชิญทุกท่านได้
นะก่อนจะฝากนี้ดีกว่า เรา ไปพบกับทายาทดีกว่าให้ทายาทเขามาบอกว่า
ผู้อยู่เบื้องหลังความอร่อย
แต่ไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs> ทำ
นะ ทำ
นี่คนบอกสูตรคนเนี้ย
คอยเก็บของกายมาช่วยจัดของนี่คนนี้เลย
สูตรทั้งหมดอยู่ที่คนนี้เลย
เดี๋ยวเราเรียนเชิญแล้วเรียนเชิญคุณเบิร์ตครับคุณเบิร์ตมาครับมาครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณเบิร์ตด้วยครับ
ครับตอนนี้ทายาทผู้อยู่เบื้องหลังความอร่อยก็มานั่งอยู่กับเราแล้ว
นะฮะ มาแล้วมาแล้ว ยังไงฝากร้านหน่อยฝากร้านหน่อย
ครับผมก็
ร้านอยู่ตรงไหนบอกก่อน
หลังธนาคารกรุงไทยครับหาไม่ยากครับถามว่าร้านลุงเบือกอยู่ตรงไหน ครับผมเปิดมานานกว่า
แล้วเขาก็จะตอบว่า
กูไม่รู้
<laughs> รู้ดิพี่
รู้ดิ
รู้
เออ
โอ้โห
แซวเล่นด้วย
อ่า ครับผม
หลังธนาคารกรุงไทยขับมาเรื่อยๆไม่เกิน 100 เมตร
ครับ
ครับผม
ครับ 100 เมตร
ร้านอยู่ซ้ายมือ
ครับผม
นะมีร้านกล้วยทอดตั้งอยู่ข้างหน้าร้านหน่อยนึง
ครับผม
เจอแน่นอนเปิ
อันนี้สังเกต
ดกี่โมงนะ
11 โมงครับผม
เปิด 11 โมงปิด
ที่ตั้งแต่มานั่งพี่แม่ครัวยังไม่ได้หยุดเลย
ผัดข้าว
ผัดกับ
ผัดข้าวเนี่ยจริงๆเขาขายดีแล้วต้องเขา
ก็ผัดข้าว
อ้าวเหรอ
ขายดี
นี่ผมก็เห็นเนี่ยนั่งอยู่หลังนี่ก็เห็นผัดตลอดไม่ได้
อ๋อ
แหมจะเล่นปัดแมลงวันผมเล่นไปแล้ว
เอาเหรอครับ
ร้านนี้ไม่มีปัดแมลงวันร้านนี้ขายอย่างเดียว
ได้ นั่งนี่นะโอ้ยกินเตะจมูกตึ๊บตึ๊บตึ๊บไปเนี่ย
เมื่อกี้จะโดนพ่อค้าเตะจมูก <laughs> ไม่แซวเขาเยอะ
แถวมากเกิน
แต่ว่าเกินก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันกับ
ครับผม
ครับ
ครัว
ลุงเบือก
เบือก
ครับ
อ่า
พ่อพี่เบิร์ต
ครับผม
นะฮะอยู่หลังธนาคารกรุงไทย
หรือ ถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักก็ถามว่าร้านครูเบิร์ต
ร้านครูเบิร์ตแน่นอน
นะครับผม
นะครับ แล้วก็ยังไงก็ เราจะมาทานใหม่ๆเรื่อยๆนะครับแล้วคนอื่นที่นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาได้เลย
แล้วฝากโครงการต่อไปเห็นว่าจะมีบัวลอยมาขายด้วยพี่
นะ มีสะพ้าย
ติดตามตอนต่อไปครับ
ตามต่อไปนะ
ติดตามตอนต่อไป
ถ้าบัวลอยมาขายเดี๋ยวผมมาขอชิม
ครับผม
ได้ไหม
ได้สิครับ
โอเค
ครับ
โอเคได้ฝากร้านนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับกับร้านลุงเบิร์ตครับ
ครับ ครับ
แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับว่าครูเอ็กซ์กับครูเอกจะพาไปร้านไหน
ครับ
นะครับ และยังไงก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครูเอ็กซ์ด้วยนะครับวันนี้นะครับเราขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบา
ครับผม สวัสดีครับ
ย
มากินกันแล้วให้เก็บคนเดียวเลย ฝากด้วยนะครับ ช่องครูเอ็กซ์ YZ ครับ กด Subscribe และกดไลค์ให้ด้วยนะครับ